สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเกม โอ เอ็ม จี สอง นะครับ แต่ว่าอยู่ในเกม Pirate-TH นะครับ ก็เป็นเกมแนวเดียวกับเกม โอ เอ็ม จี สอง เลยนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ โอ เอ็ม จี สอง เนี่ยจะเป็นตัวละครใน เรื่องของสามก๊กนะครับ แต่ว่า Pirate-TH เนี่ยจะเป็น ตัวละครในเรื่องของ วันพีช นะครับ โดยลักษณะ รูปแบบของเกมนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ โอ เอ็ม จี สอง เลยนะครับ จะมีการเดินเรื่องตามเนื้อเรื่องของ วันพีช แล้วก็ จะมีตัวละครในเรื่อง วันพีช นะครับ สามารถให้เราเลือกมาเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก โอ เอ็ม จี สอง ตรงที่ว่า เกม โอ เอ็ม จี สอง เนี่ยเราจะมีรูปแบบการจัดทีมก็คือจะล็อกไว้นะครับว่าเป็นงอกก๊ก จกก๊ก วุยก๊ก หรือว่ากองกำลังนะครับ แต่ว่าเกม Pirate-TH เนี่ย จะไม่มีการแบ่งนะครับว่าจะต้องเป็นโจรสลัดกองทัพเรือสีจักรพรรดิ เจ็ดเทพโจรสลัด หรือว่า คณะปฏิวัติไม่มีการแบ่งเลยนะครับ คุณสามารถที่จะเอากองทัพเรือมาผสมกับโจรสลัดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา คณะปฏิวัติผสมกับกองทัพเรือก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบตัวละครไหนนะครับ โดยที่จะมีการแบ่งก็คือแบ่งเป็นสายนะครับ จะมีสายเวท สายกายภาพนะครับ แล้วก็สายบัฟ แล้วก็สายเร่งโกรธ คล้ายๆกับ โอ เอ็ม จี สอง เช่นกันนะครับ โดยลักษณะการเดินเรื่องของเกมนี้นะครับ ก็คือจะเดินเรื่องตามเนื้อเรื่องของวันพีชเลยนะครับ ก็การผ่านด่านแต่ละด่านต่างๆเนี่ยก็จะมีของรางวัลแจกมากมายนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อย่าง โอ เอ็ม จี สอง เนี่ยเวลาเราผ่านด่านเขาจะแบ่งให้แค่กล่อง สุ่มแล้วก็ทองประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเวลาเราผ่านด่านมันจะมีบางด่านอย่างของผมเนี่ยผมอยู่ด่านหมู่บ้านไซรัปนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ลูฟี่เจอกับอุซบเมื่อผ่านด่านนี้แล้วนะครับ เราจะได้ลูกเรือก็คืออุซบนั่นเองนะครับ มาเป็นลูกเรือของเรา อ่า คล้ายๆกับวันพีชเลยไหมครับ ก็ ถือเป็นอีกจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเดินตามเนื้อเรื่องของวันพีชนะครับ ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟหนึ่ง อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสองใช่ไหมฮะ แล้วก็เซิร์ฟหนึ่งเนี่ยเป็นเซิร์ฟลูฟี่ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า ด่านจะอยู่ที่ ตอนที่ลูฟี่สู้กับบิ๊กมัมแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีบน Play Store นะครับ เป็นเกมที่ต้องโหลดจากหน้าเพจนะครับ ก็เป็นเกมของต่างประเทศนั่นแหละครับ แล้วก็มี แอดมินชาวไทยนะครับ ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ แล้วก็มาเปิดเองนะครับ ก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดหน้าเพจนะครับ เดี๋ยวเรื่องดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมไว้คุยทีหลังเลยนะกันนะครับ ก็คือจะบอกว่าเกมนี้เนื่องจากมันไม่มีบน Play Store นะครับ มันจะมีของมาแจกเราตลอดเวลานะครับ ใส่ฟรีอยู่ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็จะมี ไอ ดี นอกจากเซิร์ฟนี้เนี่ยผมจะมี ไอ ดี อยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็ ได้ตัวละครแบบโหดๆเลยอย่างตัวโกงๆอย่าง เชงคูสอ่าแล้วก็มีฮอก แล้วก็มีโบอาแฮนค็อกนะครับโบอาแฮนค็อกเนี่ย มันจะมี อ่าไม่ใช่แค่โบอาแฮนค็อกตัวเดียวนะครับมันจะมีแบบหลายขั้นเหมือนเหมือนว่าจูล่งในในใน โอ เอ็ม จี นะครับก็จะมีจูล่งขั้นหนึ่งธรรมดามีจูล่งแดงพิเศษมีจูล่งทองอะไรประมาณนี้ก็มันจะมีขั้นของมันนะครับก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าเกมวันพีชเนี่ยเป็นเกมที่มีตัวละครเยอะนะครับดังนั้นการจัดทีมของเราในเกมนี้เนี่ยก็สามารถที่จะจัดทีมได้หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ มีการอัพขั้นอีกนะครับก็ตัวละครแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันเหมือนกันนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนววางแผน battle ประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับก็ ผมรับรองเลยว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอนยิ่งถ้าใครชอบวันพีชนะครับเกมนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยเพราะว่ามันจะเดินเรื่องตามในเรื่องของวันพีชทำให้เราสามารถที่จะ ทบทวน เนื้อเรื่องของวันพีชไปในตัวด้วยนะครับ ก็สุดท้ายสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการดาวน์โหลดเลยนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางไหนนะครับแล้วก็มีกลุ่มหรือเปล่าเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับก็ไปกันเลยครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเพจของเกมนะครับก็เป็นเพจที่ชื่อว่า Pirate-TH เลยนะครับก็ลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับในเฟซนะครับก็จะเจอเลยเป็น Pirate-TH มีคนติดตามอยู่ แปดพัน กว่านะครับ ก็การขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับเราเลื่อนมานะครับก็จะเจออันนี้นะครับเป็นของเซิร์ฟเวอร์นามิที่เปิดให้บริการเมื่อวานเองนะครับก็ จะมีตรงนี้นะครับให้ดาวน์โหลดเกมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปหน้าเว็บไซต์ตรงที่เขาตั้งลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับ โดยข้อควรระวังนะครับตอนนี้นะครับเกมนี้มันจะมีบั๊กอยู่นะครับเนื่องว่าเนื่องจากมันเป็นเกมที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศนะครับก็จะมีบั๊กตรงที่ดาวน์โหลดเกมนะครับก็ มันจะมีลิงก์บางตัวนะครับสามารถเล่นได้แค่เซิร์ฟหนึ่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลิงก์บางตัวก็สามารถเล่นได้แค่เซิร์ฟสองที่เปิดเมื่อวานนะครับก็คือเซิร์ฟนามิอย่างเดียวนะครับก็ โหลดเสร็จแล้วครับก็ดูดีๆก่อนนะครับว่าที่เราโหลดมาเนี่ยมันเล่นเซิร์ฟไหนได้บ้างนะครับก็ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนามินะครับก็ผมแนะนำก็คือให้มาที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์ที่เขียนว่าเซิร์ฟนามินะครับก็โหลดตรงนี้เลยเข้าไปเล่นนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็น Pirate-TH Official Group นะครับก็เป็นกลุ่มที่แนะนำและก็มีการแจกโค้ดขาย ไอ ดี หรือว่าแนะนำวิธีการเล่นต่างๆนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็อย่าพลาดที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับเป็นการแนะนำเกมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆภายในเกมนะครับถ้ามีใครสนใจก็สามารถที่จะถามได้นะครับสมมติว่ามีคนสนใจเยอะผมก็จะทำคลิปเกมนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ